One, two, three, four.
เดิน โอ้โหจิกจมูกด้วยอ่ะพี่เดิน ไป โอ้โหสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
เล่นนะ
เล่นน้ำใส่อะไร
ปาร์ตี้โฟ
ปาร์ตี้โฟมไหนเล่นตรงไหน ไหนโอ้โหเตรียมสระเสร็จแล้วแต่ว่าข้างบนยังไม่ได้
เป่า
ใส่ลมเดี๋ยวค่อยใส่โอเค
เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวค่อยล้างไปล้างมาเพิ่งเสร็จใช่ไหมคะ โอเคนี่อะไรคะวันนี้เราใส่อะไรด้วย
ปาร์ตี้โฟ
ใส่โฟมใช่ไหมอ่ะแกะเลยแกะเลย
เพิ่งจะแกะ
ไหนพี่โดน
อยาก
ใส่หมดเลยเหรอแม่
เฮียขอแกะอีกอันหนึ่งได้ไหม
พี่โดนไปเปิดน้ำนี่น้ำออกไหม
แม่อีกอันหนึ่งมันยังออกไหม
ไหน โอเคอ่ะเทใส่เลย
พอแล้วครับพี่โดน
เทใส่อะไรแม่ เทใส่เลยอ่ะ ใส่ทีละซองลูกไม่ได้เล่นวันนี้วันเดียว โอเค
พี่โดนเป็นคนเปิดน้ำ อ่ะพี่โดนเอามาโชว์ที่พ่อด้วย
นะครับ วันนี้เอาไว้เล่นพรุ่งนี้นะครับ
อ่ะฮะ
โอเคอ่ะพี่โดนไปเปิดน้ำอ่ะลากสายยางมาก่อนลากสายยางมา
ไม่เป่าเหรอ
นั่นไงเอาน้ำใส่ก่อนไม่เป็นไร เปิดให้สุดเลยลูก
มาเดี๋ยววิ่งไปให้โดนเอา
เออ <laughs> ลากมาฉีดฉีดฉีดพี่ดาฉีดใช้มือบีบเออฉีดแรงๆเออฉีดตรงฟองอ่ะลูก
ว่าจะใส่อะไร
อันนี้ไม่ใส่แล้วลูก โอ้โหมีเป็นฟองแล้วเนี่ยครับ
ฉีดแป๊บเดียวเป็นฟอง
เออพี่ดาฉีดตรงที่มันเป็นฟองสิลูกเออ เออนั่นแหละฉีดตรงฟองฉีดตรงฟองลูก
ที่ตรงกลางมันก็จะเด้นออกไปเลย
ไม่พี่ดาฉีดตรงที่มันอยู่เป็นฟองอยู่ตรงไหนฉีดตรงนั้นเออ นี่นะครับ
ให้มันไหลไปคู่กัน ให้มันไหลไปคู่กันนี่
ฉีดให้ เออพี่ดนเอารองเท้าให้ลูกเข้าไปเลย ว้าวไหนพี่ดาหยิบฟองขึ้นมาสิ ว้า
มันเลื่อนอ่ะ
ว ลื่นไหม <laughs> เอาพี่ดนลงไปสิลูก
โชว์หน่อยสอง
เย้
นั่งลงพี่ดนนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง ว้าวไหนไหนไหน ไหนลูกไหน โอ้เป็นไงบ้างหอมไหมลูกหอมไหม
หอมมาก
โอ้โห เพราะว่า แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนาะเดี๋ยวค่อยเติมลมก็ได้
น้ำ
อะไรเนี่ย <laughs> อ่ะนอนลงไปนอนลงไป
น้ำหอมตรงนี้เหรอ
นอนลงไปนอนลงไป ไม่
เอาหัวน้ำหอมตรงนี้เหรอโอ้เจอเป็นแบบนี้เลย
เออลองดูดิ ว้าว
พี่ดาเก็บผมด้วย ครับพี่พ่อก่อน
เออ
ไปลง
พอหรือยังน้ำพอหรือยังแม่ ใส่อีกใช่ไหม
ไปพี่ดา
เฮ้ย ให้พี่ดาจะล้างหน้า
นั่งลงสินั่ง
เอาพี่ดานั่งลงล้างหน้าเออ ว้าวอุ้ยฟองปลาฉลามกินฟองปลาฉลามกินฟอง
โอ้ตรงนี้
ไหนพี่เดินดูปลาฉลามปลาฉลามกินฟอง ปลาฉลามกินฟองแล้ว โอ้โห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 
แม่มันฟองมันออก ว่าดู
ไหนดูเต็มหัวเลย
พ่อตุ๋ยทำไมพ่อตุ๋ยไม่สูบด้านบนน่ะ
เดี๋ยวค่อยสูบลูกเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
มันจี้ผมเลย
อะไรนะ
พี่โดนอย่าตี
พอแล้วมั้งนี่ลูกพอยัง พี่ดานี่ดิเป่ามานี่ดิได้ไหม เป่ามาดิ ออกไหม
แม่หยุดกันแม่ไปทางอื่น
โอ้โห
พี่โดนหัวพี่โดนเป็นไร
โอ้โหเป็นฟองหมดเลย
แม่ถ้าหัวเป็นฟองอ่ะค่อยสระผมเหรอ
ครับไม่เป็นไรลูก
อาบน้ำตรงนี้เลยเหรอ
พี่ดานอนลงไปสิให้
อาบน้ำ
นอนลงไปดิ
ฟองมันท่วม
เออนอนลงไปให้ฟองท่วมตัวเลย
พี่โดนนอนเลยเดี๋ยวมันท่วม
พี่ดาพี่ดานอนหงายสิลูกนอนหงายเออ
เหลือแต่หัวไงพี่โดน
ว่างขาฉัน
เออสบายดีไหมครับ
พี่โดนเอาฟองใส่หน้าท้องพี่ดาดิ
เย็นมาก
เออเอาฟองขึ้นมาสิลูกลูบฟองขึ้นมาบนตัวพี่สิเออ เออ ไหนชวนหม่อนมาเล่นด้วยดิ
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยตรงนี้เยอะมาก
อ่ะ ว่ายมาดิ โอ้โห
ดูคางสิดูคาง
พี่โดนทำเหมือนพี่ดาดิดูคางดิดูจุ่มคางลงไปนิดนึง
นี่ไง แม่จุดแบบนี้
โอ้โห
แม่ ป๊าป๊าจุดแบบนี้แล้วก็
คางหน่อย
เหมือนซานต้าคลอสอะ
เอองั้นแหละงั้น เออพี่ดาพี่โดนเอาฟองใส่หลังพี่ดาพี่ดานอนลงไปก่อนพี่โดนจะเป็นคนเอาฟองใส่หลังอ่ะ
อ่ะหันหน้ามานี่ก่อนหันหน้ามานี่เอ
เอ้ยนอนลงไปเลย โอ้ฟองท่วมพี่โดนเลยพ่อ
โอ้ยฟองเต็มเลย
ฟองเต็มเลย พี่โดนเป็นกระต่าย
ฟองเต็มเลย
มาฉลาม
ปลาฉลามโอ้โหว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมา
แล้ว
ไปกันเลยพี่ดาเลยเดิน โอ้โห เดินเฮ้เดิน โอ้จีจมูกด้วยอ่ะพี่เดิน ไป โอ้โห เฮ้ย ไป โอ้โห ฟองกระจาย ฟองกระจาย ไปพี่ดา โอ้มาพี่โดนพี่โดนโชว์เลยใกล้ๆเลยดีๆอ่ะเดี๋ยวนะเอานะมา โอ้ ทะลุกล้องเลยฟองทะลุกล้องเลย บ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่ะพี่โดน
บ๊ายบายพี่เดินบ๊ายบายยิ้มหวานหน่อยพี่เดินนี่ทางนี้ลูก พี่เดินทางนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าวฟองเต็มมือเลย